สวัสดีครับ คุณอยู่กับปิงและนี่คือ Consult เรื่องเกษียณนะครับ ในประเด็นวันนี้เนาะที่ผมอยากจะชวนทุกท่านเนี่ยมาพูดคุยกันก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดปีหน้าเนี่ยเราเกษียณแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าบรรยากาศของก่อนเกษียณกับหลังเกษียณเนี่ยมันคงจะ ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวต้องเรียกอย่างนี้ละกันอย่างแรกเลยที่ไม่เหมือนก็คือแหล่งรายได้เนาะแน่นอนว่าแหล่งรายได้ของก่อนเกษียณเนี่ยเราอาจจะพึ่งพานะจากช่องทางของเงินเดือนเป็นหลักเนาะแต่ว่าพอหลังเกษียณแล้วเนี่ยแหล่งรายได้จากเงินเดือนเนี่ยมันไม่มีแล้วสิ่งที่เราจะต้องพึ่งพามากขึ้นก็คือว่าสินทรัพย์การเงินการลงทุนหรือเงินที่เราเก็บหอมรอมริบมาเนี่ย20-30 ปีจากการทำงานเนี่ยเราจะได้นำมาใช้ในช่วงของ 10-20 ปีหลังจากนี้ในช่วงของเราๆหลังเกษียณเนี่ยแล้วเราจะบริหารจัดการอย่างไรมันมีภาพอะไรบ้างที่ มันเหมือนหรือต่างกันนะครับซึ่งปิงก็หยิบยกมาเนาะว่าภาพการลงทุนเนี่ยระหว่างก่อนเกษียณกับหลังเกษียณเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะเพราะว่าหลังเกษียณเนี่ยมันมีปัจจัยของการเอาเงินเอาออกมาใช้หรือถอนเงินเอาออกมาใช้ด้วยในระหว่างทางซึ่งจะแตกต่างจากภาพก่อนเกษียณว่าเอ้ยเราลงทุนเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเอาเงินก้อนนี้เอาออกมาใช้เพราะว่าเรายังมีแหล่งรายได้จากเงินเดือนเนี่ยยังอยู่เนาะดังนั้นเนี่ยพอเรามีปัจจัยในเรื่องของการถอนเงินเข้ามาเกี่ยวพันเราด้วยเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบกับภาพของเวลในช่วงของหลังเกษียณเป็นอย่างมากเลยแล้วมันส่งผลกระทบอย่างไรล่ะอย่าปิงจะมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนเกษียณเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูก่อนเกษียณกันก่อนแล้วกันก่อนเกษียณเนี่ยเราจะสังเกตนะว่าตลาดในแต่ละปีเนี่ยต่อให้เราจะบอกว่า10ปีย้อนหลังเฉลี่ยโตปีละ 5% นะแต่ว่าในแต่ละปี year 1 year 2 year 3 เนี่ยที่มันแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีบวกมีลบไม่เหมือนกันเนาะปีนี้ตลาดดีหน่อยก็ปิดบวก ปีนี้ตลาดไม่ดีก็ปิดลบมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าในแต่ละปีเนี่ยเราอาจจะต้องเผชิญหน้าทั้งบวกทั้งลบแต่ปรากฏว่าในภาพของก่อนเกษียณเนี่ยไม่ว่าคุณจะเปิดปีด้วยบวกหรือเปิดปีด้วยลบแล้วปีถัดไปบวกหรือลบเนี่ยเวลของคุณเนี่ยก็จะพอๆกัน นะเท่าๆกัน อยู่ที่9ล้าน9เท่ากันเลยปีที่เปิดด้วยบวกแล้วปิดด้วยลบเนี่ยปีถัดไปลบเนี่ยก็อยู่ที่9ล้าน9หรือว่าเริ่มต้นด้วยลบ แล้วก็ปีถัดไปบวกเนี่ยก็อยู่ที่9ล้าน9เหมือนกันแต่กลับกันพอเราไปสู่หลังเกษียณแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะหลังเกษียณเนี่ยมันจะมีปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยของอัตราการถอนเงินเอาออกไปใช้ในระหว่างทางการลงทุนมันแปลว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นปีด้วยบวก แล้วปีถัดไปลบ เราพบว่าเวลเนี่ยมันจะแตกต่างกันกับ ถ้าเราเปิดเริ่มต้นเกษียณด้วยลบ แล้วปีถัดไปบวก เราจะพบว่าเวลต่างกันเลย เวลที่เปิดปีเปิดด้วยบวกเนี่ยจะอยู่ที่ 9,360,000 บาท กับถ้าเปิดด้วยลบเนี่ยจะอยู่ที่ 9,240,000 บาท เราจะพบว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเป็นปัจจัยที่กัดกินเวลของเราในช่วงของหลังเกษียณเนี่ยนอกจากในเรื่องของตัวการถอนเงินเอาออกไปใช้แล้วเนี่ยมันยังมีในเรื่องของลำดับผลของผลตอบแทนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บริหารหรือว่า จัดสรรมันให้เป็นระบบเนี่ยหรือเราไม่มีการระบบในการถอนเงินอย่างมีลำดับขั้นตอนเนี่ยมันเสี่ยงนะที่เราอาจจะถอนเงินผิดช่วงก็ได้เราอาจจะไปถอนเงินเนี่ยในช่วงภาวะตลาดที่มันขาลง มากๆก็ได้นะแล้วก็อาจจะทำให้เงินของเราเนี่ย มีอายุไขเนี่ยหรือมีอายุในการใช้เงินที่สั้นกว่ากำหนดก็ได้แล้วอาจจะทำให้ไอ้เกษียณที่เราวางเอาไว้เนี่ยว่ามันจะไปหมดตอน85 90เนี่ยมันอาจจะเหลือแค่80หรือ75ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าในเราอาจจะเจอลบ3ปีติดกันแบบนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่าหลังเกษียณเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2ภาพที่มันเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เวลของเราเนี่ยอาจจะหมดได้เร็วยิ่งขึ้นก็คืออันที่หนึ่งก็คือการถอนเงินนี่แหละมันเป็นปัจจัยที่เป็น incentive หรือเป็นกระตุ้นทำให้ลำดับของผลตอบแทนมันทำงานเพราะว่าถ้าลำดับของผลตอบแทนมันไม่เท่ากันมัน ปีนี้บวกปีนี้ลบเนี่ยแล้วเราถอนเงินในปีที่ลบติดกันเนี่ยมันเสี่ยงที่ทำให้เวลของเราเนี่ยหมดชวนคุยต่ออีกนิดหนึ่งนี่ก็เป็นการจำลองสถานการณ์ของตลาดเงินตลาดทุนควบคู่กับภาพของพอร์ตเกษียณละกันเราจะสังเกตได้ว่าเอ้ยถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ย10ปีตั้งแต่ปี 2014 เนี่ยจนถึงปี 2024 เนี่ยเฮ้ยเราจะพบว่ามันมีปีที่มันมี crisis อยู่นะเราลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนเกษียณในช่วงของปี 2015 เฮ้ยแปลว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นที่ เรามีเงินตอนนั้น10ล้านบาทแต่ว่าเราไปเกษียณตอนปี 2015 เฮ้ยเราจะพบว่าเอ้ยเงินเกษียณของเราเนี่ยมันมากขึ้นนะเป็นที่12ล้าน กับการว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไปเกษียณตอนปี 2020 นะปีโควิดเนี่ยเราจะพบว่าเอ้ยเงินเกษียณตรงนั้นมันหายไปมันหล่นมีเงินหล่นน่ะจาก10ล้านเหลือ8ล้านมันแปลว่าในบรรยากาศของ ก่อนเกษียณกับหลังเกษียณก็มีความสำคัญมากเช่นกันว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเกษียณผิดช่วงเนี่ยมันส่งผลเลยนะว่าเงินเกษียณของเราอาจจะมีอายุสั้นทันทีแม้แต่ว่าระหว่างทางการลงทุนเนี่ยในช่วงของ10ปีเกษียณเนี่ยเราจะพบว่ามีทั้งขึ้นมีทั้งลงแล้วเราจะบริหารการจัดการอย่างนี้อย่างไรล่ะไม่ว่าจะภาวะตลาดบวกไม่ว่าจะเป็นภาวะตลาดลบ bear market bull market เราก็ต้องถอนเงินออกมาใช้อยู่ดีมันคงจะไม่มีรายได้จากช่องทางอื่นในช่วงของหลังเกษียณนั่นแปลว่าเราอาจจะต้องมีระบบแล้วก็ต้องมีในเรื่องของกลยุทธ์ในการบริหารการจัดการเงินในช่วงของหลังเกษียณเป็นอย่างดีและสิ่งสำคัญหนีไปไม่พ้นก็คือในเรื่องของอารมณ์และจิตใจผมเชื่อว่าหลังเกษียณเนี่ยมันเป็นช่วงที่อารมณ์และจิตใจจะเซนซิทีฟกว่า ก่อนเกษียณเพราะก่อนเกษียณเนี่ยคุณยังมีทางเลือกทางออกทางที่1กับทางที่2รายได้จากผลตอบแทนมันให้ไม่มากพอคุณยังมีเงินเดือนแต่หลังเกษียณแล้วเนี่ย คุณพึ่งพาแหล่งรายได้จากสินทรัพย์การเงินการลงทุนเป็นหลักเนี่ยนั่นแปลว่าความเครียดหรือ emotional เนี่ยมันก็จะ sensitive กว่าเวลาเราเจอภาวะตลาดที่มัน ลบติดต่อกันอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดเนาะฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วรู้สึกหุย ไม่เคยคิดมุมนี้มาก่อนแล้วอยากจะมา consult กับผมเนี่ยนะครับผมก็เปิด session one on one private consult ให้นะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากจะเอาพอร์ตอยากจะเอาแผนเนี่ยมานั่งเช็คแล้วก็มาปรับสมดุลกันเพื่อเข้าสู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายหลังเกษียณเนี่ยยินดีมากเลยนะครับแล้วก็ มาทบทวนกันด้วยว่าไอ้ภาพที่คุณเดินณวันนี้เนี่ยมันมีอะไรมากไปน้อยไปไหมมากไปก็ปรับให้มันน้อยลงมาหน่อยน้อยไปเพิ่มมากยิ่งขึ้นไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็มาดูพอร์ตด้วยว่าเงินที่จะเกษียณในช่วงของโค้งสุดท้ายเนี่ยมันมาจากตรงไหนบ้างเราจะมีการจัดสรรเงินยังไงเพื่อให้ถอดเงินออกมาใช้อย่างเป็นระบบด้วยแล้วก็วางพอร์ตอย่างเหมาะสมแล้วก็ปรับสมดุลเข้าสู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายหลังเกษียณ นะครับแล้วก็หาทางรอดจากการลงทุนบนภาวะความผันผวนของตลาดที่มันสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีการกลยุทธ์แนวทางการ transition port จากก่อนเกษียณไปหลังเกษียณเมื่อกี้อย่างที่เมื่อกี้ปิงพูดไปเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเราเกษียณในช่วงของ 2015เราจะพบว่าบรรยากาศตลาดมันสดใสมากเลยกับการกับคนเกษียณในช่วงของโควิด -19 หรือว่าเราอาจจะไปเจอเกษียณในช่วงของปี 2022 ที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับทำให้พอร์ตของเราหรืออาจจะเงินเกษียณของเราเนี่ยหล่นหายไปไหมแปลว่าอะไรแปลว่าเราอาจจะต้อง ปรับสัดส่วนพอร์ตการลงทุนหน่อยไหมนะครับเพื่อที่จะ transition port เนี่ยไปสู่หลังเกษียณได้อย่าง seamless มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยปิงเองก็อยากเราจะมาช่วยคุยดูแล้วก็พูดคุยกันเจาะลึกกันมากยิ่งขึ้นแบบ deep dive นะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยเข้าสู่มาดูวิดีโอตัวนี้เนี่ยอาจจะมาดูในช่วงของปลายปีแล้วก็อยากจะมาให้ผมเนี่ยช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผนเกษียณก็ยินดีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับปกติเนี่ย private consult เนี่ยหรือ one on one เนี่ยปกติผมจะคิดเป็นรายชั่วโมงนะครับชั่วโมงละ 1,500 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ท่านใดเนี่ยที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากจะเข้ามาทดลองปรึกษากันดูเป็นครั้งแรกอ่ะอยากจะมารู้ว่าผมเนี่ยให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างดีไหมถูกตอบโจทย์ไหมถูกจริตไหมเนี่ยก็ผมให้พิเศษนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในครั้งแรกนะครับเหลืออยู่ที่499นะครับ499นี้เป็นราคาที่ผมคิดว่า แค่มาคุย 1 ชั่วโมงกับผมเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ 499 คุยกับผม 60 นาทีผ่านซูมออนไลน์แล้วเนี่ยนะครับผมยังมีให้ในเรื่องของแผนถอนเงิน 3 ตะกร้าด้วยถ้าใครเฮ้ยฟังวิดีโอตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแผนถอนเงิน 3 ตะกร้าคืออะไร ผมได้มีการพูดคุยตรงนี้ในวิดีโอตัวอื่นแล้ว ลองไปดูนะครับ น่าจะอยู่ในของ Case Study ที่เป็นเกษียณ 10 ล้านถอนเงินเดือนละ 30,000 บาทลองไปดูผมได้พูดเกี่ยวกับแผนถอนเงิน 3 ตะกร้าให้ทุกท่านด้วยลองไปดูได้นะ ซึ่งมันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีเป้าหมายเงินเกษียณที่แตกต่างกันไป การถอนเงินเอาออกไปใช้ที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่ทุกท่านอยากรู้เหมือนกันหมดไม่ว่าเป้าหมายเท่าไหร่ถอนเงินเอาไปใช้เท่าไหร่แต่ทุกท่านก็คงอยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมว่าเกษียณของเราที่วางเอาไว้เนี่ยถอนเงินเท่านี้เนี่ยมันพอไหมหมดเมื่อไหร่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ reflect ให้นะครับ แล้วก็สะท้อนภาพพอร์ตการลงทุนในช่วงของก่อนและหลังเกษียณให้กับทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับสำหรับขั้นตอน นะครับในการลงทะเบียนเข้ารับคำปรึกษาเนี่ยก็ให้ add ไลน์ Quinn Wealth นะครับแล้วก็พิมพ์ keyword มาว่า consult แล้วก็เดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้ข้อความที่เป็น auto message เนาะเป็นการลงทะเบียนผ่าน Google Form แล้วก็ลิงก์ของการชำระเงิน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านส่งสลิปมาปุ๊บลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วผมกับแอดมินเนี่ยจะมีการนัดวันเวลาพูดคุย consult กันอีกทีหนึ่งพร้อมแนบรายละเอียดขั้นตอนก่อนมาเจอผมนะครับเพื่อที่จะ consult กัน 60 นาทีให้มัน powerful มากที่สุดนะครับก็ สำหรับวิดีโอตัวนี้เนาะถ้า ไม่มีอะไรหรือคำถามอะไรก็สามารถ add ไลน์มาพิมพ์สอบถามได้นะครับหรือมีคำถามตรงไหนก็ยินดีมากเลยก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ